สวัสดีพวกเฮีย อยู่ที่สล็อตเหมือนเดิมนะมึงไอสัตว์ เออ ตารางงานจ่าย มันมีโชว์ด้านหน้าอยู่ใครสงสัยก็เข้ามาดูข้างในต่อได้อีก นี่ ไปอ่านกันเอาเองเสียเวลากู วันนี้พกทุนมาห้าร้อยบาทปรับเป็ดก่อนเฮ้ยเอ้ย เป็ดเท่าไหร่ดีวะไอสัตว์ เออ สามสิบเจ็ด auto เลยสิบรอบพอ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกูด้วยนะมึงไอ้หน้าหีแคนดี้ตองแปด กูจะขอบพระคุณมากเลยใครไม่กดก็ไม่เป็นไรสัตว์แต่กดไว้ก็ดีแล้วไอ้สัตว์กูจะได้รีวิวทุกวัน ไอ้เหี้ย ถ้ากูพูดนะพูดพูดจาไม่เพราะก็ขออภัยไว้ด้วย ใครไม่พอใจใส่เดียวได้หมดไอ้สัตว์กูทืบหน้าให้ด้วย แม่งยังไม่เข้าเลยสัตว์เอ้ย หมดไปร้อยกว่าบาทแล้วไอ้เหี้ย ใครอยากเล่นอยากลงทุนสนใจคลิกลิงก์ใต้ล่าง YouTube นี่เลย ไอสัตว์งงไหม ข้างใต้ YouTube เนี่ยจะมีลิงก์ให้มึงคลิกอยู่คลิกได้เลย มาเว้ย เอ้ยโอ้โหเรียบร้อย งามไหมล่ะมึงซูม สีแดง แรงฤทธิ์สีเขียว เสียวหี respin เลยสัตว์เอ้ย อ๋อฮะจัดไปตามนี้แหละ มันนี่มันนี่มา เอา ได้อะไรโอ้ยสีเขียว ร้อยสิบเจ็ดบาทไอ้สัตว์ เอ้ยได้ respin อีกหนึ่งรอบไอ้เหี้ย โอ้โหย เอ้าได้ respin อีกแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยถ้าใครอยากจะเล่นแบบกูโอ้ยสามร้อยสิบห้าไอ้สัตว์ respin ยังไม่หมด บวกอีกหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย ใครอยากเล่นแบบกูมึงคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube นี่เลยสัตว์ สมัครวันนี้กิจกรรมดีๆมากมายสมัครก่อนรวยก่อนเว้ยเหี้ย respin มาเรื่อยๆเลยสัตว์ยังไม่หยุดเลย เอาละเอาละ ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห รับรองบวกเยอะแน่นอน ไอสัตว์ respin มาอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห มาอีกต่อเนื่องไม่หยุด อ้าวหมดแล้วไม่มาแล้วไอ้เหี้ย มาไหมไม่ ไม่มาไอสัตว์ ไม่เป็นไรบวกเท่าไหร่วะ เฮ้ยวิ่งเข้าไปหกกว่าแล้วเอ้ยพันกว่าแล้วเอาเอา พันหนึ่งเจ็ดสิบไอสัตว์เอ้ยเมกาเลยเฮีย โอ้โห กูแนะนำเลยพวกมึงเล่นดูไอสัตว์ กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนให้ช่องกูด้วยนะไอ้หน้าเฮ